อื้อหือน้ำเดือดดีมาก เดี๋ยวเห็ดลง เดี๋ยวตัดเห็ด สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้จะพามาตัดเห็ดไอ อ่าผึ้งขาลายนะคะ ตอนนี้ก็ <laughs> ฟื้นแล้วค่ะ โอ้โห เมื่อคืนนี้ดึกเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ น้ำเดือดมาก ต้องรีบแล้วค่ะ อันนี้คือเห็ดของเราทั้งหมดนะคะ เห็ดขาลายขาลาย ทุกคนคือแบบ ถุงมือเกา คือเขา ดูความอ้วนความใหญ่ อืม อันนี้ตอนเช้านะคะ อุ้ยกล้องสั่น ใหญ่มาก อย่ายืนตัดเดี๋ยวกว่าทุกคน ตอนนี้น้ำเดือดมากนะคะทุกคน เราก็จะรีบแล้ว หาที่วางก่อน ดอกใหญ่เวอร์ <laughs> ตัดเห็ดน้ำกัน ลวกเห็ดน้ำกันค่ะ ดูสิ โอ้โห ได้อยู่ ตรงไหนไม่ได้ก็เอาออก อือหือ ตัวใหญ่จริงอะไรจริง แต่รู้สึกว่าตรงไอ้ ดอกนี้จะมี มีหนอนค่ะ โอเค วะตกใจ อืมสวยงาม เนี่ย อันนี้เพื่อความชัวร์ผมจะเอาไอ้นี่ออกก่อนดีกว่า เอาฟองน้ำเขาเพราะว่าเขาดอกใหญ่เกิน คนไปด้วย ใจเวอร์วัง อ่อนมากนะคะ พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ใหญ่นะคะ เป็นขาลายพันธุ์ใหญ่ๆค่ะ แล้วก็มีความอ่อนมาก โอ้โห ได้อยู่ค่ะ สวยมาก เมื่อคืนนอนดึกนะทุกคน นอนดึกนะ ตอนแรกมาถึงบ้านประมาณสามทุ่มครึ่งค่ะ สามทุ่มครึ่ง เสร็จแล้วเราก็ ทำกับข้าว ตอนแรกผมว่าผมจะไม่ทำเห็ดแล้วนะทุกคนว่ากินข้าวอะไรแล้วจะเข้านอน เออ แล้วทีนี้ผมได้เห็ดผึ้งหวานมาด้วยใช่ไหม แล้วผมก็กลัวเสียดายเห็ดผึ้งหวานกลัวว่าเขาจะเสียนะคะ กลัวว่าเขาจะแก่เรายิ่งได้น้อยๆอยู่ ก็เลย ก็เลยขอพี่ไม้ว่า คืนนี้อยู่ดึกกับฉันได้ไหมฉันอยากทำเห็ด บางส่วนผมว่าอย่างเงี้ยนะ เออ แกก็อยู่เป็นเพื่อนฝนค่ะ ลวกเห็ดผึ้งหวาน โอ้โห น่าจะนอนกันประมาณ เที่ยงคืนครึ่งหรือเปล่าไม่รู้ทุกคน เออ ตอนแรกว่า เออกินข้าวสี่ทุ่มละ เนาะทำนู่นทำนี่สี่ทุ่มกินข้าว กินข้าวเสร็จจะเข้านอน เสียดายเห็ดผึ้งหวานนะได้น้อย ก็เลย อยู่ดึก ตื่นมาประมาณเจ็ดโมงครึ่งค่ะ กิน กินไอ้นี่นะคะ กินยานอนหลับ เพราะว่า ฝนกลัวแบบว่าด้วยความที่ร่างกายเราชินกับการเอ่อตื่นเช้า ร่างกายชินกับการตื่นเช้า ก็เลยเออกินยานอนหลับดีกว่า เราจะได้แบบหลับยาวๆหน่อย ก็กินกันทั้งคู่ ก็ฝนน่ะตื่นเจ็ดโมงครึ่ง ถือว่าโอเคอยู่ เห็นรอยไม่รู้รอยหนอนหรือเปล่า อันนี้จะออก พอตัดเสร็จแล้วมันจะออกสีฟ้าๆนะคะ สีฟ้าๆสีน้ำเงิน รีบทำก่อนเพราะว่าไอ้ <laughs> ตอนนี้พี่ไมค์เขาเขาไอ้เดินในลู่วิ่งเขาวิ่งอยู่ค่ะ ก็เลย ถามเขาว่า เขาจะเสร็จอีกนานไหม เขาบอกว่าประมาณสี่สิบห้านาทีค่ะ ขอเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ไปอาบน้ำด้วยกันนะคะ ก็เลยเออขอฉันทำเห็ดนะ วิ่งเสร็จแล้วมาบอกด้วย <laughs> จะได้ไปอาบน้ำพร้อมกัน อันนี้ฝนหวังว่าคงจะเห็นชัดอยู่นะทุกคน ตอนนี้คือฝนตกนะคะ นี่สวยๆ พอดีมีคนติเข้ามานะคะ ในคลิปเก็บเห็ดของฝนว่า เออเขาดูคลิปฝนทุกคลิป แต่ว่าให้ฝนปรับปรุงเรื่องไอ้ กล้องถ่ายภาพมันเบลอ ทุกคนฝนไม่ค่อยรู้เรื่องนะ <laughs> คือเป็นคนทำ YouTube อัดคลิปลง YouTube เหมือนจะแบบ high technology ใช่ไหม แต่เป็นคนที่โคตร low technology เลยนะ เหมือนคนที่แบบ โทรศัพท์ซื้อมาก็ เออ ก็กดถ่ายเลยอย่างเงี้ย วิดีโอก็กดไม่ได้มานั่งดูว่ามันต้องปรับอะไร มันต้อง setting อะไรอะไรเงี้ย พอเขาพูดอย่างนั้นเราก็เลย เออไหนลองไปหาข้อมูลนะคะ มันก็จริงทุกคน จริงฝนก็หงุดหงิดนะบางครั้ง เอ๊ะทำไมภาพมันซูมเข้าซูมออกภาพมันแบบ มันไม่ชัด มันไม่ได้ดั่งใจเราอะนะ ไอ้ซัมซุงอะนะ เออ ก็เลยอ่าไปหาข้อมูล หลังจากที่เขาพูดเราก็ไปหาข้อมูลเผื่อมันมีอะไรผิดพลาดแล้วเนาะ เพราะว่า เราถ่ายไปแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงอะนะ ก็เลยไปดู โชคดีมันมีคลิปใน YouTube ของฝรั่งเนาะเขา ตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> สิบเอ็ด เดือนเหรอ ปีที่แล้วนะนะ คิดดูทุกคนซื้อมาเป็นปีแล้วเพิ่งจะมา ไอ้เนี่ย เพิ่งจะมาเรียนรู้การใช้งานโทรศัพท์ <laughs> ก็ต้องขอบคุณนะคะ ก็ตอนนี้ผมก็ปรับแล้วนะ เดี๋ยวแต่ว่า เดี๋ยวรอดูก่อนว่าไปไปเก็บเห็ดจริงๆอะภาพมันจะออกมายังไงนะ ก็ไปดูวิธีเขาอะเนาะ โอ้ย เติมน้ำไหมเนี่ย อือหืออือหือ อือหืออือหือ ของพอดเลย พยายามที่จะยืนทำนะคะ มันจะได้เร็วๆ รู้สึกว่าดอกใหญ่เขาจะมีหนอนกินด้วย กินตรงดอก เอาออก ต้องเอาออก เอาฟองน้ำออกนะคะ แดดเริ่มมาแล้วทุกคน โอ้โอมีหนอนอยู่ มีหนอนอยู่ แต่กินไม่เยอะ โอเค เดี๋ยวมาถ่ายใกล้ๆให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปใกล้ๆ โอ้ยต้องเติมน้ำแล้วเนี่ย เห็ด เห็ดสีสวยอยู่ค่ะ